สวัสดีค่ะ สถานการณ์ในกัมพูชาตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาที่มันซ้อนทับกันอยู่ คือทั้งเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติอีก ที่สำคัญคือมันรุนแรงขึ้น แล้วก็พุ่งเป้าไปที่ชาวต่างชาติด้วยค่ะ อันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาลองดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งกันนะครับ ทั้งเรื่องการปลดคนงานครั้งใหญ่ในโรงงานที่กระทบคนเป็นพัน ๆ เลย แล้วก็เอ่อมีรายงานเรื่องท่าทีของรัฐบาลเกาหลีใต้ด้วย ที่ตอบโต้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ กับอาชญากรรมที่เกิดกับคนของเขาในกัมพูชา ซึ่งมันก็สะท้อนว่าเออปัญหามันคงหนักหนาเอาการอยู่ครับ
ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจ ความเชื่อมโยง ความท้าทายต่างๆ ที่กัมพูชากำลังเจออยู่ตอนนี้ เราจะมองผ่านทั้งเรื่องแรงงาน เรื่องอาชญากรรม เพื่อให้เห็นภาพรวมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะไปทางไหนต่อ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ วิกฤตแรงงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอ มีข่าวใหญ่เลยค่ะ โรงงาน แอล อี ซี Colon Shoes Industry ที่กำปงจาม โรงงานนี้เจ้าของเป็นคนไต้หวันผลิตให้แบรนด์ดัง ๆ ที่เรารู้จักกันดีเลย Vans The North Face Dickies เลยค่ะ ล่าสุดเขาประกาศจะเลิกจ้างพนักงานเอ่อเยอะมากนะคะ อย่างน้อย สองพันเจ็ดร้อย คนวันที่ สิบ ธันวานี้แล้วค่ะ อ้างว่ายอดสั่งซื้อจากอเมริกามันลดลงฮวบฮาบ
ครับ ประเด็นคือการอ้างเรื่องยอดสั่งซื้อลดเนี่ยเอ่อไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ โรงงานนี้ ถ้าจำกันได้เมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว เขาก็เพิ่งประกาศแผนปลดคนไปรอบหนึ่งแล้วนะ เกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ของพนักงานทั้งหมดเกือบหมื่นคนนะครับ ตอนนั้นก็อ้างเหตุผลคล้ายๆกันนี่แหละครับ คือคำสั่งซื้อลดลง
อ้าวเหรอคะ แสดงว่ามันมีปัญหามาต่อเนื่องแล้วสินะคะ
ครับ มันแสดงถึงความไม่แน่นอนที่คนงานในโรงงานนี้ต้องเจอมาตลอด
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือใน สองพันเจ็ดร้อย คนที่จะโดนรอบนี้ มีสมาชิกสหภาพแรงงานอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็น่าคิดเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เอ่อกลางปีที่แล้วก็เพิ่งมีประท้วงใหญ่เลย คนงานหลายร้อยคนหน้าโรงงานนี่แหละ ประท้วงเรื่องที่กล่าวหาว่าบริษัทเลิกจ้างเพื่อนร่วมงานแบบไม่เป็นธรรม ไม่แจ้งล่วงหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนมันมีปมอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ แล้วถ้าไปฟังเสียงคนงานที่เขากำลังจะโดนปลดนะครับ หลายคนเขาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เรื่องที่บริษัทบอกว่าไม่มีคำสั่งซื้อนะครับ เขามองว่าเอ่อมันอาจจะเป็นข้ออ้างหรือเปล่า เป็นกลยุทธ์ของนายจ้างที่อยากจะเคลียร์คนเก่าที่อาจจะเงินเดือนสูงกว่าออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปจ้างคนใหม่ที่ค่าแรงถูกกว่าเข้ามาแทนทีหลังอะไรทำนองนั้นครับ
อืม ก็เป็นมุมมองที่สะท้อนความไม่ไว้ใจกันเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ซึ่งจริง ๆ สถานการณ์ที่ แอล อี Cloud มันก็ดูจะสอดคล้องกับภาพรวมอุตสาหกรรม เสื้อผ้า รองเท้าสินค้าเดินทางหรือ จี เอฟ ที ของกัมพูชาโดยรวมนะคะ คือภาคส่วนนี้มันเจอความไม่แน่นอนสูงมาตลอด เคยโดนเรื่องภาษีของอเมริกาสมัยทรัมป์นู่นเลยใช่ไหมคะ ตอนนั้นโดนหนักมาก
ใช่ครับ โดนไป สี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก่อนจะลดลงมาเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทีหลัง
ค่ะ แม้จะเหมือนเริ่มฟื้นๆบ้าง แต่ล่าสุดธนาคารโลกก็ออกมาเตือนดัง ๆ เลยว่า ปีหน้าเนี่ยอาจจะหนักกว่าเดิมอีก เพราะเขาคาดว่าคำสั่งซื้อทั่วโลกจะลดลงอีก นี่มันก็กระทบเศรษฐกิจกัมพูชาเต็มๆเลยนะคะ เพราะพึ่งพาอุตสาหกรรมนี้เยอะมาก
ใช่ครับ แล้วถ้ามองภาพกว้างออกไปอีกนะครับ ตลาดแรงงานกัมพูชาทั้งระบบเนี่ย มันเปราะบางอยู่แล้วเป็นทุนเดิม อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้มีแรงงานกัมพูชาหลายแสนคนเลยนะ ที่ต้องกลับมาจากไทยตอนมีปัญหาชายแดน แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือข้อมูลที่บอกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคนที่มีงานทำในกัมพูชาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในภาคนอกระบบ
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์หมายความว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่มีหลักประกัน ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีการคุ้มครองอะไรเลย เพราะฉะนั้นพอมีวิกฤตในภาค จี เอฟ ที แบบนี้ คนที่โดนผลกระทบหนักสุดก็คือกลุ่มที่เปราะบางที่สุดอยู่แล้ว เรื่องที่เอาคราวนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ ที่เราเห็นก็ได้ครับ
โห ฟังแล้วน่าห่วงจริง ๆ ค่ะ ทีนี้จากเรื่องปากท้องเรื่องความไม่มั่นคงของแรงงาน ขยับมาดูอีกด้านที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย
ครับ
ก็คือเรื่องอาชญากรรมที่มันโหดร้าย รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะที่พุ่งเป้าไปที่ชาวต่างชาติ กรณีที่ดังมากตอนนี้คือชาวเกาหลีใต้
ครับ
เรื่องนี้หนักถึงขนาดที่เอ่อประธานาธิบดีเกาหลีใต้อีเจยองออกมาเรียกกัมพูชาว่าเมืองหลวงแห่งอาชญากรรมเลยนะคะ
อืม
แล้วก็สั่งการเด็ดขาดเลยให้กระทรวงต่างประเทศเกาหลีทำทุกอย่างเพื่อปกป้องพลเมืองของเขาในกัมพูชา ท่าทีแข็งกร้าวมาก สะท้อนว่าเขาไม่พอใจมากๆค่ะ
ครับ รูปแบบอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนี่ก็น่ากลัวมากนะครับ มันไม่ใช่แค่ลักเล็กขโมยน้อยธรรมดา แต่มันเป็นอาชญากรรมแบบร้ายแรงเลยครับ ตั้งแต่หลอกไปทำงาน ลักพาตัวเรียกค่าไถ่ กักขังหน่วงเหนี่ยว ทรมานร่างกาย และที่เลวร้ายสุดก็คือถึงขั้นฆาตกรรมเลยครับ
โหดร้ายมากค่ะ
ใช่ครับ มันสะท้อนว่ามีการวางแผน มีองค์กร มีขบวนการ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แล้วทางการทูตเขาตอบโต้ยังไงบ้างคะ
ชัดเจนมากครับ รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้เนี่ย ถึงกับเรียกทูตกัมพูชาที่โซลเข้าพบเลยนะครับ เพื่อแสดงความกังวลอย่างยิ่งยวดเลย ต่อเหตุการณ์ฉ้อโกงจ้างงาน การกักขังคนเกาหลีที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในกัมพูชา อันนี้เป็นการส่งสัญญาณทางการทูตที่แรงมากครับ ว่าเกาหลีใต้มองว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ รับไม่ได้
แล้วตัวเลขสถิติคดีมันน่ากลัวขนาดไหนคะ มีข้อมูลไหม
มีครับ แล้วก็น่าตกใจมาก กระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้เขาเปิดเผยเองเลย คือจำนวนคดีลักพาตัวคนเกาหลีในกัมพูชาเนี่ย มันพุ่งพรวดแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ จากเดิมช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม มีรายงานประมาณปีละ สิบถึงยี่สิบ คดีแค่นั้นเองนะ
ค่ะ สิบ ยี่สิบ
แต่พอมาปีที่แล้วตัวเลขกระโดดไปเป็น สองร้อยยี่สิบ คดีครับ
ค่ะ สองร้อยยี่สิบ จาก สิบ ยี่สิบ
ครับ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ปีนี้แค่นับถึงเดือนสิงหาคมนะครับ ปาเข้าไปแล้ว สามร้อยสามสิบ คดี
โอ้โห สามร้อย กว่าพุ่งขึ้นแบบหลายสิบเท่าเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ หลายสิบเท่าเลย แล้วข้อมูลก็ชี้ว่าเหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยมักจะโดนล่อลวงด้วยข้อเสนอแบบว่าทำงานต่างประเทศ รายได้สูง อะไรแบบเนี้ยที่มันดูดีเกินจริงไปหน่อย ก่อนจะตกเป็นเหยื่อองค์กรอาชญากรรมพวกนี้ ถูกลักพาตัวไป หรือบังคับให้ทำเรื่องผิดกฎหมาย
มันมีกรณีสะเทือนใจที่เกิดขึ้นจริง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ ที่เป็นข่าวดังเรื่องนักศึกษาเกาหลีใต้ที่เสียชีวิตนะคะ
ใช่ครับ กรณีนั้นน่าสลดใจมาก เกิดขึ้นเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง นักศึกษาชาวเกาหลีใต้อายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเองครับ คือเขาถูกเครือข่ายอาชญากรหลอก อ้างว่าจะช่วยเปิดบัญชีธนาคารในต่างประเทศให้แบบลับๆ อะไรแบบนี้ เขาก็หลงเชื่อเดินทางไปกัมพูชา แต่สุดท้ายก็โดนหลอก แล้วก็โดนลักพาตัวไปเลยครับ
แล้วยังไงต่อคะ ครอบครัวเขารู้เรื่องได้ยังไง
หลังจากหายตัวไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ครอบครัวที่เกาหลีก็ได้รับโทรศัพท์แปลกๆ เป็นเสียงผู้ชายผู้สำเนียงคล้ายๆ จีนเกาหลี โทรมาเรียกค่าไถ่ ห้าสิบ ล้านวอน ก็ประมาณล้านนิดๆล้านแสนห้าหมื่นบาทไทย อ้างว่าลูกชายไปก่อเรื่องวุ่นวายไว้ ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ ถ้าอยากให้ปล่อยต้องจ่ายเงินมา
โห ครอบครัวคงช็อกมาก
ครับช็อกมาก รีบแจ้งสถานทูตแจ้งตำรวจกัมพูชาทันที แต่ก็ตามตัวยากครับ ไม่รู้ว่าถูกคุมตัวอยู่ที่ไหน
แล้วติดต่อคนร้ายได้อีกไหมคะ
การสื่อสารมันขาดหายไปหลังจากนั้นแค่ สี่ วันเองครับ แล้วเรื่องร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น อีก สอง อาทิตย์ต่อมา วันที่ แปด สิงหาคม ก็มีคนไปเจอศพนักศึกษาคนนี้ครับ ถูกทิ้งไว้แถวๆภูเขาบกกอที่จังหวัดกำปง ซึ่งเป็นที่ที่คาดว่าเขาถูกเอาไปกักขังไว้ สภาพศพนี่ เออหดหู่มากครับ
มีร่องรอยถูกทำร้ายเหรอคะ
ครับ มีรอยฟกช้ำ มีคราบเลือดเต็มไปหมดเลย บ่งชี้ว่าถูกทรมานอย่างหนัก ผลชันสูตรเบื้องต้นบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือหัวใจวาย ซึ่งก็น่าจะเกิดจากการถูกทารุณกรรมอย่างรุนแรงนั่นแหละครับ
ฟังแล้วเศร้าใจจังเลยค่ะ ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย
ครับ แล้วผลการสืบสวนคดีนี้ตำรวจกัมพูชาก็จับผู้ต้องสงสัยชาวจีนได้ สาม คนนะครับดำเนินคดีไป ส่วนคนที่ทำหน้าที่เป็นตัวล่อลวงนักศึกษาคนนี้จากเกาหลีใต้มา ก็โดนตำรวจเกาหลีจับได้เหมือนกัน คดีนี้มันตอกย้ำภาพชัดเลยนะครับว่านี่คือเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติจริง ๆ มีการแบ่งงานกันทำแล้วก็อันตรายมากๆสำหรับใครก็ตามที่ไปหลงเชื่อคำชักชวน หรือข้อเสนอดีๆ เกินจริง โดยเฉพาะเรื่องงานต่างประเทศครับ
ประเด็นนี้น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ มันทำให้เราต้องย้อนกลับไปถามตัวเองว่าไอ้ปัญหาแรงงานที่เราคุยกันตอนต้น การปลดคนงาน ความไม่มั่นคงต่างๆ กับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่มันโหดร้าย รุนแรงพุ่งเป้า เล่นงานคนต่างชาติแบบนี้ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เกิดพร้อมกันหรือว่า มันเป็นอาการที่สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรที่มันลึกกว่านั้นในสังคมกัมพูชาค่ะ เป็นไปได้ไหมคะว่าความกดดันทางเศรษฐกิจที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกำลังทำให้สภาพแวดล้อมมัน เอ่อเอื้อต่อการเกิดอาชญากรรมมากขึ้น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับ ที่สองเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกัน คือความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ ความลำบากในการหาเลี้ยงชีพเนี่ย มันสร้างความกดดัน สร้างความเครียดบางทีก็ถึงขั้นสิ้นหวัง ซึ่งสภาวะแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้คนเราอ่อนแอลง แล้วก็ตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายขึ้นสำหรับพวกองค์กรอาชญากรรมที่เข้ามาเสนอทางลัดปลอมๆ หรือสิ่งล่อใจที่ไม่จริง หรือมองอีกมุมความสิ้นหวังทางเศรษฐกิจก็อาจจะผลักดันให้คนบางกลุ่มจำเป็นต้องหันไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายซะเองเพื่อความอยู่รอดนะครับ
แล้วนอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ ปัญหาไม่ได้มีแค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว เราต้องมองปัจจัยอื่นประกอบด้วย เช่น เรื่องช่องโหว่ในการบังคับใช้กฎหมาย หรือประสิทธิภาพในการกำกับดูแลของภาครัฐเอง ถ้าการบังคับใช้กฎหมายมันหย่อนยาน หรือมีเรื่องคอร์รัปชันเข้ามาเกี่ยวด้วย อันนี้ยิ่งเปิดช่องเลยครับ ให้กลุ่มอาชญากรพวกนี้เคลื่อนไหวสะดวก ก่อเหตุง่าย หนีรอดง่าย ดังนั้นมันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนครับ มีหลายปัจจัยเกี่ยวพันกัน แล้วผลกระทบมันก็แรง ทั้งต่อชีวิตคนกัมพูชาเอง อย่างที่เราเห็นในวิกฤตแรงงาน แล้วก็กระทบต่อความปลอดภัยของชาวต่างชาติที่เข้าไปในประเทศด้วยครับ
ค่ะ สรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้มันชี้ให้เห็นสถานการณ์ที่เอ่อน่าเป็นห่วงมาก ๆ ในกัมพูชานะคะ ด้านหนึ่งคือวิกฤตในอุตสาหกรรมสิ่งทอ การเลิกจ้างครั้งใหญ่ ความไม่แน่นอนที่กระทบชีวิตแรงงานมาก ๆ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจเศรษฐกิจเขาเลย อีกด้านหนึ่งก็คือการพุ่งขึ้นแบบน่าตกใจของอาชญากรรมร้ายแรง ที่มีองค์กรข้ามชาติอยู่เบื้องหลัง แล้วก็มุ่งเป้าโจมตีชาวต่างชาติ เป็นประเด็นร้อนทางทูตไปแล้ว
ใช่ครับ และประเด็นที่อาจจะชวนให้เราคิดกันต่อ นอกเหนือจากปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องเร่งแก้อย่างการช่วยเหลือคนตกงาน หรือการปราบปรามอาชญากรรมนะครับ คือคำถามที่มันใหญ่กว่านั้น ว่ามันมีปัจจัยเชิงโครงสร้าง หรือปัจจัยพื้นฐานอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องที่เราเห็น อาจจะเป็นเรื่องเอ่อนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเอง ประสิทธิภาพ ความโปร่งใสในการกำกับดูแลของรัฐ การบังคับใช้กฎหมาย หรือแม้แต่พลวัตการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคที่มันส่งผลกระทบมาถึง ปัจจัยพวกนี้อาจจะต้องถูกเอามาพิจารณา ตรวจสอบทำความเข้าใจให้มากขึ้นครับ เพื่อที่เราจะประเมินทิศทางที่แท้จริงของกัมพูชาได้ แล้วก็เพื่อหาทางสร้างหลักประกันความมั่นคงปลอดภัย ที่มันยั่งยืนทั้งสำหรับคนกัมพูชาเอง และสำหรับชาวต่างชาติที่เข้าไปด้วย นี่คือคำถามที่เราควรจะคิดกันต่อครับ ถึงความเปราะบางเชิงระบบที่สถานการณ์ปัจจุบันมันเปิดเผยออกมาให้เห็นชัดเจนขึ้นครับ